I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะก็อยู่กับ channel ไซโค้งของเรานี้นะครับ channel ที่ตอบโจทย์คอบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับวันนี้อยู่กับโกอามเช่นเคยนะฮะกับทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสูงต่ำนะคู่ประจำวันที่ หก มีนาคมนั่นเองนะต้องบอกว่าฟุตบอลวันนี้ก็ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศึกยูโรปาลีกนะฮะรอบ สิบหก ทีมนัดแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านของยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเองรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกด้วยเช่นกันนะครับวันนี้สามคู่เน้นๆคัดมาให้กันเหมือนเช่นเคยนะฮะในส่วนของคู่แรกนั้นเราก็ไปกันทางด้านของศึกยูโรปาลีกนะฮะเรอัลโซเซดาดเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับในส่วนของคู่ที่สองของเราเป็นทางด้านของศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองนะฮะ โคเปนเฮเกนเจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของเชลซีนะและคู่สุดท้ายของเราก็เป็นทางด้านของศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีม นัดแรกนะฮะเป็นทางด้านของ เอ เอส โรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานั่นเองนะครับฉะนั้น ท่านใดนะที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก ในครอบครัวของโกอามนะฮะก็เพียงแค่ add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะฮะต้องบอกว่าภายในทางด้านของกลุ่มสมาชิกในครอบครัวนั้นไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลานะฮะเพราะว่าโกอามนั้นจะเป็นคนคิดวิเคราะห์ให้รวมไปถึงด้านของตัวเต็งตัวเน้นแล้วก็ตัวคู่ วี พี ด้วยเช่นกันฉะนั้นใครที่สนใจก็ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับสามคู่วันนี้นะฮะคัดมาให้กันเน้นๆเหมือนเช่นเคยนะฮะก็ต้องบอกว่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าอย่างแน่นอนฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์โดยรวมว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างและสามคู่มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงต่ำกี่คู่นั่นเองนะครับ ในส่วนของคู่แรกนะฮะเราก็ไปกันทางด้านของศึกยูโรปาลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกนะฮะเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านั่นเองนะครับเจ้าบ้านอย่างเรอัลโซเซดาดเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคู่นี้เจอกันที่สนามเรอัลเรอารีนานั่นเองนะฮะฟอร์มโดยรวมทางเจ้าบ้านแล้วต้องบอกว่า ล่าสุดเองก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับทางด้านของบาร์เซโลนามานะฮะในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ก็อาจจะได้ทางด้านของ ชอนอารัมบาลูกับทางด้านของมาร์ตินซูบินเมนดี้นะฮะที่ต้องบอกว่าเป็นสองแข้งเดี้ยงที่ล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะฮะก็น่าจะได้ลงช่วยในเกมนี้นะครับส่วนทางกับทางด้านของชอนปาเชโกกับอาเซนซักยานะซึ่งมีอาการบาดเจ็บเพียงแค่สองรายเท่านั้นนะก็คาดการณ์ว่าเกมนี้นะฮะกุซืออย่างอันกุกาซินเองก็น่าจะจัด key man หลักๆที่เราจะได้เห็นนะก็จะมีด้านของมิเกลโอยาสบักนะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าลาสกอร์ในเกมนี้นะครับแล้วก็มีด้านของมาตินซูเบนเนดี้นะที่จะ รับมาที่ คอย support ในแดนกลางนั่นเองนะฮะในส่วนของฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะวันนี้เองโดยรวมแล้วต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดก็เพิ่งจะ เป็นการเปิดรังนะฮะเป็นการดวลกันนะพ่ายกับทางด้านของฟูแล่มนั่นเองนะในด้านของศึก เอฟ เอ คัพมาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ก็ จะไม่มีด้านของ ชิดูซี่โอบิมาตินนะฮะดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีนั่นเองซึ่ง ในรายการนี้เจ้าตัวเองก็ไม่ได้ลงทะเบียนลงเล่นด้วยเช่นกันนะครับเช่นเดียวกับด้านของลิซันโดมาติเนสเมสันเมาส์ลูชอแล้วก็อามันดิยาโลและรวมไปถึงด้านของคอบบี้ไมนูนะแล้วก็จอห์นนี่อีแวนนั่นเองก็ต้องบอกว่าเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังคงต้องพักรักษาตัวกันอีกสักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเกมวันนี้นะฮะแน่นอนว่ากุนซืออย่างรูเบนอาโมริมเองนะฮะก็น่าจะจัด key man หลักๆเลยก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านของรัสมุสฮอยลูนนะแล้วก็ทางด้านของ แดนกลางเองก็จะมีอาเรฮันโดกานาโชแล้วก็ทางด้านของโจโซเฟซี่นั่นเองนะที่จะเป็นสองกลางรุกคอย support ในแดนกลางนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่าเป็น คู่ที่ถือว่าเจอกันทีไรนะฮะก็ สร้างความเจ็บปวดให้คู่แข่งได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะก็ต้องบอกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดเลยนะเพราะว่า เจ้าบ้านวันนี้อย่างเรอัลโซดัดเองก็ถือว่า ทำฟอร์มแล้วก็ผลงานได้ค่อนข้างดีนะฮะ สำหรับในรายการนี้เขาก็คว้าชัยมาตลอด สี่ เกมเลยนะครับแล้วก็มีสกอร์ค่อนข้างสูงพอสมควรนะวันนี้ต้องบอกว่าเล่นในบ้านเองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะในส่วนในฝั่งของทีมเยือนอย่างแมนยูเองนะฮะเอาตรงๆเลยนะต้องบอกว่าฟอร์มนั้นถือว่าอาจจะไม่ค่อยได้เฉิดฉายในบนเวทีนี้สักเท่าไหร่นะครับและล่าสุดเองก็เพิ่งจะเป็นการ ดวลจุดโทษนะฮะให้กับทางด้านของฟูแล่มมานั่นเองนะใน ทางด้านของบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนั่นเองครับทำให้ภาพรวมแล้วต้องมองว่า ศักยภาพแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของกำลังใจและก็ร่างกายนั้นค่อนข้างที่จะบอบช้ำพอสมควรนะฉะนั้นคู่นี้กำแพงเองนะฮะก็เปิดอยู่ที่กำแพงปปเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนทางฝั่งของ กำแพงแฮนดิแคปคู่นี้นะฮะแน่นอนว่าเปิดอยู่ที่กำแพงปป ศูนย์จุดสองห้า นะส่วนด้านของกำแพงภูเสมอนั้นก็จะเห็นว่าสองบริษัทเปิดอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า แต่ว่าณปัจจุบันก็มีการไหลลงอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ นะและก็อีกบริษัทนึงเปิดอยู่ที่ สามจุดสองห้า ณปัจจุบันก็อยู่ที่กำแพงเดิมนะฉะนั้น ความเป็นไปได้ของคู่นี้นะฮะต้องบอกว่าสองบริษัทเองไม่ได้มีความเห็นด้วยว่าคู่นี้จะมีโอกาสเกิดสกอร์สูงนะเพราะว่าทางด้านของสกอร์สูงเองเปิดมาก็ค่อนข้างสูงพอสมควรอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะปัจจุบันก็มีการไหลขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นั่นเองนะส่วนทางด้านของสกอร์ต่ำเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะณปัจจุบันก็ไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ฉะนั้นคู่นี้มีความเป็นไปได้นะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในคู่นี้อย่างน้อยไม่น่าเกินสองสกอร์นั่นเองนะครับ สำหรับส่วนของคู่ที่สองของเรานะก็เป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนทีมจากเดนมาร์กนั่นเองนะฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซีจากอังกฤษครับคู่นี้เจอกันที่สนามปราเคนนะเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านั่นเองนะครับ ฟอร์มผลงานล่าสุดนะฮะทางเจ้าบ้านเองต้องบอกว่า เพิ่งจะบุกนะฮะ ไปเจ้าจืดกับทางด้านของอัสบอกมาในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับวันนี้ก่อนลงสนามเองก็ไม่มีทางด้านของจอร์เดนรัสซันนะฮะตัวลุกเลือดสวีดิชเลยที่มีการบาดเจ็บน่าจะพักยาวถึงเดือนเมษาเลยทีเดียวนะครับในส่วนด้านของอันเดสคอร์เนลิอุสนะกับลูนี่บัตนี่เองเนี่ยนะก็จะบอกว่าเป็นสองรายเองที่ ต้องรอเช็คความฟิตก่อนครับว่าจะได้ลงในเกมนี้ด้วยหรือไม่นะครับก็คาดการณ์ว่าเกมนี้นะกุนซืออย่างนิสตูปเองนะฮะก็น่าจะจัด key man หลักๆเลยที่เราจะได้เห็นก็จะเป็นด้านของอามินเชกานะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้ารัสกอร์ในเกมนี้นะครับแล้วก็มีด้านของโมฮัมเหม็ดเอสยูนูซี่นะฮะก็น่าจะรับจ็อบเป็น playmaker คอย support ในแดนกลางนั่นเองนะครับ สำหรับส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีเองนะฮะก็ต้องบอกว่าฟอร์มผลงานล่าสุดนั้นเพิ่งจะเปิดรังนะเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามเองก็อาจจะไม่มีทางด้านของเบอร์นัวบริซิลนะเทเลอร์ชาโรบานิโคลัสจัสซันแล้วก็ทางด้านของโนนี่มาดูเอเก้นั่นเองนะต้องบอกว่า เป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อาจจะต้องพักรักษาตัวกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของมิโครมูลิกนะที่ยังคงติด โทษแบนยาวเลยนะครับก็คาดการณ์ว่าเกมนี้กุนซืออย่างมาเลสกาเองนะก็น่าจะจัด key man หลักๆเลยอย่างเปโดเนโตออกสตาร์ยืนหน้าเป้ารัสกอร์ในเกมนี้นะครับแล้วก็มีด้านของเจดอนซันโชโคพเมอร์แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นโกเองที่จะทำหน้าที่คอย support ในแดนกลางครับฉะนั้น คู่นี้ต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างเชลซีเองก็น่าจะ ปิด job เก็บ สามแต้มได้ไม่ยากนะฮะเมื่อเปรียบจากในเลกแรกไปก่อนแล้วแม้ว่า ในผลงานช่วงหลังเองอาจจะกองแกว่งพอสมควรนะแต่ว่าล่าสุดเองก็เพิ่งจะเรียกความมั่นใจด้วยการเปิดรังเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาได้นั่นเองนะครับวันนี้คู่แข่งเป็นเพียงแค่โคเปนเฮเกนเองที่เอาตรงๆเลยนะมาตรฐานนั้นถือว่ายังค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะรวมไปถึงเรื่องของชื่อชั้นด้วยก็ตามนะฮะ คู่นี้จึงไม่แปลกนะที่กำแพงนั้นจะเปิด มาทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเชลซีเปิดอยู่ที่กำแพงครึ่งคูบลูกนะครับและสำหรับในส่วนด้านของกำแพงแฮนดิแคปเองคู่นี้ก็เปิดอยู่ที่กำแพงครึ่งคูบลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะส่วนด้านของกำแพงภูเสมอนั้นเปิดอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า ณ ปัจจุบันมีการไหลขึ้นไปที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะส่วนด้านของอีกบริษัทหนึ่งเปิดที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ ณ ปัจจุบันก็มีการไหลขึ้นที่ สามจุดเก้าศูนย์ นั่นเองฉะนั้นสองบริษัทนี้เห็นตรงกันว่ามีโอกาสนะที่คู่นี้จะเกิดสกอร์สูงนะครับเพราะว่าในส่วนด้านของสกอร์สูงเองก็เปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ณ ปัจจุบันก็ไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะก็ถือว่าตรงตามสูตรตาม rate ของโกอามเลยนะครับก็คู่นี้มีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์สูงในเกมนี้อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนะครับ และปิดท้ายกันทางด้านของคู่สุดท้ายของเราเป็นทางด้านของศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกโรม่าอันดับ แปด จากเซเรียอานะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของแอตเลติกบิลเบาอันดับ สี่ จากลาลิก้านั่นเองนะครับคู่นี้เจอกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกนะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ฟอร์มผลงานล่าสุดนั้นต้องบอกว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างโรม่าเองนะฮะก็ก่อนลงสนามน่าจะขาดทางด้านของ เรอันโด ปาเรเดสกองกลางชาวอาร์เจนตินาเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คาดการณ์ว่าเกมนี้ key man หลักๆที่เราอาจจะได้เห็นก็จะเป็นด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างลอเซนโซ เปโรเดกนี่นะฮะแล้วก็เปาโล ดิบาล่านั่นเองที่จะคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันนะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่าง ชมูดูดอฟที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบาเองนะฮะแน่นอนว่าสภาพความพร้อมจะดูวันนี้ก่อนลงสนามก็จะขาดผู้เล่นอย่างอัลบาโร ยาโลแล้วก็ มีรอเช็คความฟิตอย่าง โอริฮาน ซาเกตนะฮะที่แน่นอนว่าเกมนี้อาจต้องรอเช็คความฟิตก่อนว่าจะได้ลงด้วยหรือไม่นั่นเองนะครับก็ key man หลักวันนี้นะฮะก็อาจจะได้เห็นทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรุกอย่าง อินจิกี้วิลเลียมอเล็กซ์บาเลนกี้แล้วก็นิโกวิลเลียมนะที่จะคอยสร้างสรรค์เกมร่วมกันนะสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่าง กอก้ากูรูเซต้านะที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับคู่นี้แน่นอนว่าเจ้าถิ่นอย่างโรม่าเองนะก็ถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะก็มีเกมรุกที่อันตรายแล้วก็เฉียบคม โดยรวมแล้วต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะสำหรับเกมวันนี้ในส่วนของเจ้าบ้านอย่างโรม่านั่นเองนะครับขณะที่ทีมเยือนเองอย่างแอตเลติกบิลเบาผลงานนอกบ้านก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสามเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขานั้นถือว่ายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่เองนะที่ เจ้าบ้านต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะมองดูแล้วนะเพราะว่าในส่วนด้านของกำแพงแฮนดิแคปคู่นี้เปิดอยู่ที่กำแพงปป ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นนะครับเพราะว่าวันนี้ทีมเยือนอย่าง แอตเลติกบิลเบาเองต้องบอกว่าไม่ได้ หวือหวาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องการสามแต้มกลับบ้านนะอย่างไรก็ตามก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่กันอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นในส่วนด้านของกำแพงคูณเสมอวันนี้ก็เปิดอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเปิดอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ นะปัจจุบันก็ไหลลงที่ สามจุดสองห้า ฉะนั้นสองบริษัทนี้เห็นตรงกันว่าคู่นี้ก็อาจจะมีสกอร์ต่ำด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าในส่วนด้านของ สกอร์ต่ำเองก็เปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะปัจจุบันก็ไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่กวางมาว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้นะครับฉะนั้นสามคู่ฝากกันด้วยนะสำหรับท่านใดที่รู้ๆมือกันอยู่นะฮะก็เข้ามาช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจกันได้นะสามคู่นี้มีต่ำสองคู่และก็สูงหนึ่งคู่นะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการมากกว่าสามคู่นะก็ add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดเข้ามาง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็ฝากกันเป็นเช่นเคยนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโค้งแล้วก็โกอามเองได้ทำงานกันต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ